สวัสดีครับ วันนี้ผมจะ นำเสนอเทคนิคการเขียนชื่อเรื่องวิจัย ในการเขียนชื่อเรื่องวิจัยคำที่ขึ้นต้น ก็จะได้แก่คำว่าการศึกษา การพัฒนา การสร้าง การเปรียบเทียบ หรืออาจจะใช้คำว่าผลการใช้ การวิจัยโดยเฉพาะอย่างยิ่ง การวิจัยเชิงทดลอง หรือการวิจัยในชั้นเรียนเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ หลักในการเขียนจะมีอยู่3ประเด็น คือ ประเด็นที่1สิ่งที่ใช้ในการพัฒนา ก็หมายถึงว่านวัตกรรม 2จะพัฒนาอะไร ก็คือต้องการให้นักเรียนรู้อะไร 3พัฒนาใคร ก็คือเป็นนักเรียนชั้นใด อยู่ที่โรงเรียนไหน หรืออาจจะเขียน โดยจะขึ้นด้วยคำว่าจะพัฒนาอะไร ก็คือพัฒนาความรู้ความสามารถหรือทักษะ ใช้วิธีอะไรพัฒนา ตัวนี้ก็คือนวัตกรรม ท่านจะสังเกตดูว่าในการเขียนอาจจะสลับ ระหว่าง ตำแหน่ง นวัตกรรมกับ สิ่งที่เราอยากจะพัฒนาสลับที่กันได้ แต่ส่วนสุดท้ายคือพัฒนาใครหรือกลุ่มตัวอย่างนั้นต้องเขียนไว้ท้ายเสมอ ดังตัวอย่าง สิ่งที่ใช้ในการพัฒนา ก็คือนวัตกรรมก็คือวิธีสอนโดยการปฏิบัติจริง พัฒนาอะไร ก็พัฒนาความสามารถในการบอกทิศทางเป็นภาษาอังกฤษ พัฒนาใคร พัฒนานักเรียนชั้นม.3 เมื่อเอา3ส่วนนี้มารวมกัน ก็จะได้เขียนเป็นชื่อเรื่องว่าการศึกษาผลการปฏิบัติจริง ในการพัฒนาทักษะ การบอกทิศทางเป็นภาษาอังกฤษ ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนบ้านบึงจังหวัดเพชรบูรณ์ ส่วนเวลาท่านเขียนก็ต้องเขียนให้เป็น คำเต็มครับ เนื่องจากว่าหน้าจออาจจะพอเลยใช้คำย่อ ท่านจะสังเกตดูว่าเราจะเอาตัวนวัตกรรมหรือตัววิธีสอนขึ้นก่อน ต่อด้วยสิ่งที่จะพัฒนา แล้วก็ต่อด้วยกลุ่มตัวอย่าง หรือ อาจจะเขียนในลักษณะ สลับกันระหว่าง ตัวความสามารถกับตัวนวัตกรรม มาเป็นตัวที่2ส่วนกลุ่มตัวอย่างท่านจะสังเกตดูว่า ต้องเขียนอยู่ท้าย ของชื่อเรื่อง เพราะฉะนั้น ในที่นี้ ก็จะได้ชื่อเรื่องวิจัยว่าการพัฒนาทักษะการบอกทิศทางเป็นภาษาอังกฤษ โดยการปฏิบัติจริง สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่3โรงเรียนบ้านบึงจังหวัดเพชรบูรณ์